คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก เย้
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักที่ดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก พี่สโตนมารายงานตัวกับเด็กๆแล้วครับ วันนี้นะครับอยากจะชวนเด็กๆครับเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกครับ เด็กๆจะต้องทายให้ได้ว่าสิ่งปริศนาในวันนี้นะครับคืออะไร อย่ารอช้าครับไปพบกับสมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นเกมด้วยกันวันนี้กันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเอย่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับในหัวข้อของขยะนะครับเด็กๆครับทุกวันนี้นะครับโลกของเราเผชิญกับปัญหาขยะล้นโลกครับและในวันนี้ครับพี่สโตนก็ต้องขอความช่วยเหลือนะครับจากน้องเอย่าครับ นี่ครับ ช่วยพี่สโตนทิ้งขยะแยกขยะให้ถูกต้องหน่อยครับเพราะการแยกขยะนะครับเป็นวิธีง่ายๆในการช่วยลดปัญหาขยะนั่นเองนะครับ น้องเอย่าดูนะครับในตะกร้าสีชมพูใบนี้ครับด้านในมีขยะเต็มเลยครับ และด้านหลังของพี่สโตนนะครับ ก็มีถังขยะอยู่ทั้งหมด4ใบนะครับน้องเอย่าครับถังขยะสีเหลืองคืออะไรครับ
ขยะรีไซเคิลค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วสีเขียวล่ะครับ
ขยะเปียกค่ะ
เยี่ยมมากๆครับสีน้ำเงินล่ะครับ
ขยะทั่วไปค่ะ
สุดท้ายสีแดงคือ
ขยะอันตรายค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับช่วยพี่สโตนทิ้งขยะลงถังให้ถูกประเภทหน่อยนะครับชิ้นแรกครับนี่กระป๋องสเปรย์ครับถังไหนดีครับ
ขยะอันตรายค่ะ
ขยะอันตรายครับถูกต้องครับทิ้งเลยนะครับ และต่อมาครับอะไรนะที่เราชอบสะดุดล้มบ่อยๆเวลาเราเหยียบ
เปลือกกล้วยค่ะ
ใช่แล้วครับเปลือกกล้วยขยะใบไหนดีครับ
ขยะเปียกค่ะ
ถังขยะเปียกถูกต้องครับเก่งมากๆเลยนะครับ โอ้ยังมีอีกครับยังมีอีกอันนี้ครับ เป็นถ่านครับถ่านไฟฉายครับ
ขยะอันตรายค่ะ
ขยะอันตรายนะครับเก่งมากๆครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วครับต่อไปเป็น กระป๋องน้ำอัดลมครับ
ขยะรีไซเคิลค่ะ
ขยะรีไซเคิลเก่งมากครับสุดท้ายครับ ขยะ เป็นซองขนมนะครับ ขนมตาคิดสนุกด้วยนะครับเคยกินไหมครับ ขยะทั่วไปเก่งมากๆครับ เอาละครับน้องเอย่าคุณแม่ครับสังเกตไหมครับว่าขยะที่เราทิ้งกันไปเมื่อกี้นะครับมีขยะประเภทไหนเยอะมากที่สุดครับ
ขยะอันตรายค่ะ
ใช่แล้วครับขยะอันตรายครับทำไมถึงอันตรายครับน้องเอย่า
เพราะว่ามีสารเคมีค่ะ
ใช่แล้วครับน้องเอย่าขยะอันตรายส่วนใหญ่นะครับจะมีพวกสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมของเรานะครับแม้กระทั่งอย่างถ่านไฟฉายนะครับถ้าเราทิ้งไม่ดีเนี่ยทิ้งผิดที่แล้วเขาไปโดนแดดโดนความร้อนนะครับก็จะมีสารเคมีไหลออกมานะครับเป็นอันตรายมากๆเลยละครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นครับวันนี้เรามาทายกันว่าขยะอันตรายปริศนาในวันนี้นะครับจะเป็นขยะอะไร พี่สโตนทวนกติกาให้อีกหนึ่งครั้งนะครับน้องเอย่าและคุณแม่นะครับจะสามารถถามคำถามตั้งคำถามได้ทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะครับเก็บข้อมูลให้ได้และตอบให้ได้นะครับ เด็กๆทางบ้านเล่นเกมทายไปด้วยกันได้เลยนะครับน้องเอย่าครับคุณแม่ครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอคำถามที่1ครับ
มีรูปร่างเป็น
มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่หรือไม่คะ
ขยะอันตรายชนิดนี้มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช่หรือไม่นะครับและคำตอบก็คือ ปิ้งปองใช่แล้วครับส่วนใหญ่นะครับก็จะมีรูปทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเก่งมากๆเลย คำถามต่อไปข้อที่2ครับ
ใช้ในการสื่อสารใช่หรือไม่คะ
โอ้โหถามเหมือนรู้คำตอบเลยนะครับเนี่ย ขยะอันตรายชนิดนี้ใช้ในการสื่อสารได้ใช่หรือไม่และคำตอบก็คือ ปิ้งปองใช่แล้วครับโอ้โหเอาละครับเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้คำตอบกันแล้วแต่เรายังเหลือคำถามอีก3ข้อนะครับคำถามข้อต่อไปข้อที่3ครับน้องเอย่า
ขยะอันตรายชนิดนี้ใช้ถ่ายรูปได้ใช่หรือไม่คะ
ขยะอันตรายชนิดนี้ใช้ถ่ายรูปได้ใช่หรือไม่ และคำตอบก็คือติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกปิ้งปองใช่แล้วครับเด็กๆโอ้ยเก่งมากๆครับถ่ายรูปได้ครับ คำถามต่อไปข้อที่4ครับ
ขยะชนิดนี้มีปุ่มกดใช่หรือไม่คะ
ขยะอันตรายชนิดนี้มีปุ่มกดได้ใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ถูกต้องครับใช่แล้วมีปุ่มกดด้วยนี่จะเป็นอะไรเด็กๆทางบ้านรู้กันแล้วหรือยังครับคำถามข้อสุดท้ายนะครับน้องเอย่าถามว่า
ขยะอันตรายชนิดนี้ ใช้ฟังเพลงได้ใช่หรือไม่คะ
ขยะอันตรายชนิดนี้ใช้ฟังเพลงได้ด้วยใช่หรือไม่และคำตอบก็คือ ปิงปองใช่แล้วครับน้องเอย่า เด็กๆรู้คำตอบกันแล้วหรือยังครับขยะอันตรายชนิดนี้ฟังเพลงได้มีปุ่มเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมๆใช้สื่อสารได้ด้วยจะเป็นอะไร น้องเอย่ารู้แล้วใช่ไหมครับ
รู้แล้วค่ะ
และขยะอันตรายชนิดนี้ก็คือ
โทรศัพท์มือถือค่ะ
โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เย้ ตบมือหน่อยครับสุดยอดไปเลยนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับก็เป็นขยะที่อันตรายนะครับถ้าเกิดเราทิ้งไม่ดีนะครับเพราะว่าเขามีส่วนประกอบของโลหะหนักแล้วก็แบตเตอรี่อยู่นั่นเองครับน้องเอย่าครับคุณแม่ครับรู้ได้จากคำถามข้อไหนครับว่าเป็นโทรศัพท์มือถือครับ
ใช้ติดต่อสื่อสารได้ค่ะ
สื่อสารได้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำถามที่สุดยอดมากๆเลยนะครับจากคุณแม่นะครับน้องเอย่าครับคุณแม่ครับวันนี้เราพูดถึงขยะอันตรายครับพี่สโตนอยากรู้ว่าที่บ้านของน้องเอย่ากับคุณแม่มีวิธีในการจัดการในการทิ้งขยะอันตรายอย่างไรบ้างครับ
การทิ้งหลอดไฟ ถ่านไฟฉาย และกระป๋องสเปรย์ใส่ถุงขยะ และอย่าลืมติดป้ายเพื่อบอกเจ้าหน้าที่เก็บขยะให้รู้ว่าเป็นขยะอันตรายนะคะ
เยี่ยมมากๆเลยนะครับการแยกขยะอันตรายแบบนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะครับสมาชิกคิดสนุกสามารถเอาไปใช้ทำตามได้เลยนะครับ ใครยังไม่ได้แยกขยะอันตรายนะครับเริ่มได้เลยครับวันนี้คือวันที่ดีที่สุดถ้าเรายังไม่ได้เริ่มนะครับเพราะขยะจะยังไม่ใช่ขยะครับถ้าเรา
ทิ้งให้ถูกที
ถูกที่
่
เยี่ยมมากๆเลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาเล่นเกมด้วยกันนะครับแล้วมาสนุกด้วยกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
บ๊าย
ะ
ะ
บายครับ
บ๊ายบาย
เย้ และตอนนี้นะครับพี่สโตนนะครับก็มีภาพบรรยากาศสนุกๆจากกิจกรรมกีฬารักโลกที่ผ่านมานะครับ ไปรับชมความสนุกพร้อมๆกันเลยครับเด็กๆ
กิจกรรมกีฬาสีรักโลกจัดที่สถานีโทรทัศน์ไทยPBS ครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันสมาชิกคิดสนุกก็จะต้องวอร์มร่างกายกันก่อน ด้วยการร้องและเต้นเพลงคิดสนุกให้ได้ก่อนนะครับ การแข่งขันเกมที่ 1 เก็บขยะสามัคคี สมาชิกคิดสนุกจะต้องช่วยกันลำเลียงขยะมาทิ้งลงถัง เกมนี้ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ เกมที่ 2 วิ่งผลัดแยกขยะ วิ่งอย่างเดียวไม่พอ ขยะก็ต้องแยกด้วย เอาสมาชิกคิดสนุกทุกคนวิ่งสู้ขยะครับพวกเรา เกมที่ 3 เก็บขยะจากทะเล เดินสามขาแบบนี้ไม่ง่ายเลยครับเหมือนกับการเก็บขยะจากทะเลก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเหมือนกันและสุดท้ายกับเกมเชาวปัญญารักโลกจากรายการคิดสนุกนั่นเองเอาเด็กๆรู้คำตอบแล้ววิ่งไปตอบกันเลยยินดีกับทุกสีเลยนะครับกีฬาสีรักโลกสมาชิกคิดสนุกได้รู้รักสิ่งแวดล้อมและทุกคนก็คือผู้ชนะนั่นเองครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับมีให้เด็กๆร่วมสนุกกันอีกแน่นอนนะครับซึ่งเด็กๆสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Fanpage คิดสนุกทางนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับเด็กๆและตอนนี้เวลาของรายการคิดสนุกก็หมดลงแล้วนะครับเด็กๆแต่ความสนุกยังไม่หมดนะครับเด็กๆสามารถกลับมาพบกับรายการคิดสนุกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลาดีๆแบบนี้ครับทางช่อง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับพี่โซนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมแยกขยะและทิ้งให้ถูกถังด้วยนะครับ